สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้พาเพื่อนๆมาบ้านย่าจ้า นี่จะเป็นดอกไฮเดรนเยียของแม่ เนี่ยจ้าต้นเพิ่นอยู่นี่ ถึงฤดูเพิ่น เพิ่นก็จะออกดอกออกมาเลยจ้าเพื่อนๆ เบิ่งแหน่พันกันตุ้มปุ้มติมปิมอยู่ นี่จ้ะดอกเพิ่นเพื่อนๆจ้างามบ่ ดอกไฮเดรนเยียของแม่ นี่จ้ะ
あ、こんにちは。
こんにちは อันยายข้างๆบ้านเพิ่นมาทัก นี่จ้ะดอกไฮเดรนเยียของแม่ ก็จะเป็นแบบนี้ ปลูกบ่ได้เฮ็ดหยังดอกจ้า ให้เพิ่นอยู่กับธรรมชาติของเพิ่นน่ะ บ่ได้ไปเฮ็ดอิหยัง แต่ว่าถ้าหมดดอกเพิ่นเนี่ยจ้ะต้องตัดกิ่งตัดใบเพิ่นออกจ้ะ เพราะว่าปีหน้าจะให้เพิ่นออกดอก ออกดอกหลายๆจ้ะเพื่อนๆ ปีที่แล้วพวกสุก็ตัดง่ายๆเลยจ้ะเนาะ ดอกไฮเดรนเยียของแม่จ้า มื้อนี้ก็บ่ได้มาเฮ็ดหยังมาจอบเบิ่งผักจ้า นี่เนาะ เบิ่งหน่อไม้ฝรั่งเพื่อนๆ เนี่ยเพิ่นก็เป็นหน่อน้อยๆออกมาอยู่จ้า นี่ตรงนี้เนาะ เป็นหน่อน้อยๆออกมาอยู่ ก็ปลูกแบบบ่ได้คลุมพลาสติกจ้า จะต้องคอยมาดึงหญ้าถางหญ้าให้เพิ่นจ้าเพื่อนๆ นี่เนาะ ก็ดูแลเพิ่นไปเรื่อยๆนี่เห็นบ่จ้ะยังมีฟางข้าวเหลืออยู่ แล้วก็นี่จะเป็นใบโอบะที่เพิ่นเกิดเองตามธรรมชาติ นี่เป็นใบงาจ้ะเพื่อนๆใบงา นี่จะเป็นที่ว่าเราเอามาปลูกจ้ะที่สุเพาะเมล็ด แล้วก็เอามาปลูก เอาเมล็ดจากสวนของเราเองเนี่ยจ้ะ นี่จะเป็นสีแดง บางเพิ่นจะรอดให้สุบ่นี่ นี่จ้ะ นี่เนาะ มาฮอดก็สอนแต่ต้นบักม่อนจ้ะเพื่อนๆ โอ้ยแต่แม่นเพิ่นดกคักดกแหน่ต้นม่อนก็ได้ เก็บหลายเทื่อแล้วจ้ะ เก็บหลายรอบเอาไปฝากหมู่เพิ่นก็มีก็เป็นเรื่อยๆ อาทิตย์หนึ่ง4มื้อหรือ2-3มื้อก็ได้เก็บเทื่อหนึ่งอีกจ้ะเพื่อนๆ นี่เป็นต้นข้าวโพดจ้าที่เอาเมล็ดพันธุ์อันมาจากบ้านเฮาจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะนี่จ้ะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นที่ว่าสุเอามาปลูกมื้อนั้นจ้ะเพิ่นคิดว่าเพิ่นจะใหญ่ให้สุอยู่ ยายข้างๆ บ้านเพิ่นเข็นรถเข็นจ้ะ นี่ก็จะเป็นถั่วแระที่ว่าเอาปลูกมื้อนั้นนะจ้ะ นี่เพิ่นก็งอกขึ้นมาอยู่ ยังปลูกได้อยู่จ้ะ ถั่วแระ อยู่สวนน้อยก็คงจะได้กินแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เอานี่คลุมไว้ให้เพิ่น นี่จ้ะเพื่อนๆ ถั่วแระที่ปลูกมื้อนั้น แล้วก็นี่ก็จะเป็นแตงกวาจ้า แตงกวา นี่เนาะ คิดว่านี่เพิ่นก็ซื่นอยู่ ซื่นขึ้นมาอยู่จ้ะเพื่อนๆ แตงกวา นี่จ้ะ แล้วก็เป็นต้นถั่วพูเนาะ มื้อนั้นที่ว่าปลูก ก็คิดว่าจะโอเคอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ถั่วพู ต้นแตงกวา แล้วก็พู้นต้นมะระสองต้นจ้ะเพื่อนๆ ที่เฮาปลูกมื้อนั้นเนาะ เดี๋ยวสุจะพาอ้อมไปทางพุ้น ตรงนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ จะเป็นหม่องที่เฮาเคยปลูกถั่วลันเตาเด้อจ้ะ บ่ได้พรวนดินอิหยัง เอาต้นถั่วลันเตาออกแล้วก็ปลูกลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่มาเบิ่งผักชีสูแหน่ เหลืออยู่แค่เนี้ยจ้ะเพื่อนๆ แมงกินเพิ่นแหม นี่แหม โอ้ย ปลูกไว้หลายๆ ขนาดอยู่ในมุ้งก็ยังกินอยู่ นี่จ้ะ ต้นผักชีเริ่มใหญ่แล้วจ้ะ ก็เป็นหย่อมๆ แย้มๆ แล้วเพิ่นถืกกิน ถืกแมงกินจ้ะเพื่อนๆ เนาะ นี่จ้ะ เพิ่นอยู่ในมุ้งนี่จ้ะเพื่อนๆ นี่ ยังคลุมมุ้งให้เพิ่นอยู่ นี่ก็จะเป็นผักชีต้นรุ่นก่อนเพิ่นที่ว่าสุจะลองเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ผักชี เบิ่งเพิ่นจะรอดจากลมจากแล้งให้สุบ่ นี่แหม ล้มระเนระนาดจ้ะเพื่อนๆ ต้องหาไม้ค้ำให้เพิ่นตลอด นี่จ้ะ นี่เนาะ เป็นเม็ดผักชีจ้ะเพื่อนๆ มันจะเป็นดอกของเพิ่นจ้านี่ ดอกของผักชีจ้า แล้วนี่ก็จะเป็นหน่วยแห้งของไอ้มัสตาร์ดสีแดง สีเขียวสีแดงจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เหลือไว้ก็เลยทันได้มีที่สำหรับปลูกผักอื่นจ้ะเพื่อนๆ เนาะ นี่หาแต่ผู้เพิ่นบ่เคยเห็น ขอโทษเด้อ มือสุแดง สุไปจับต้นหม่อนอยู่พู้น มาฮอดกะสะออนแต่ต้นหม่อนนี่แหละ ช่วงนี้ก็กินหมากหม่อนจ้ะเพื่อนๆ เนาะ เม็ดผักชีจ้า นี่ก็จะเป็นเนาะ เดี๋ยวสุจะแกะให้เบิ่ง นี่เด้อ จะเป็นของมัสตาร์ด ต้นนี้คิดว่าจะเป็นสีแดงจ้ะเพื่อนๆ มัสตาร์ดสีเขียวสีแดงเนาะ นี่จ้ะ ในเพิ่นทันได้สุกดี เพื่อนๆ แกะบ่ได้เด้นี่ ยังแข็งอยู่จ้ะ เดี๋ยวคราวหน้าสุจะมาแกะให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่แหละ แล้วก็ฟากันไปพุ้นตรงนั้น จะเป็นมันฝรั่งจ้ะ มันฝรั่ง โอ้ สุรส เนี่ยเพื่อนๆ ที่นี่ต้องคอยมาเคลียร์ นี่จ้ะ คอยมาเคลียร์ที่ไปเรื่อยๆ นี่เนาะ เพราะว่าเฮา ผักอย่างอื่นเฮาต้องเหลือไว้สำหรับเป็นเมล็ดพันธุ์อยู่จ้ะ ก็ยังถอนออกบ่ได้ ก็เลยบ่ค่อยมีที่สำหรับจะปลูกผัก อันนี้จะเป็นในของไอ้ อิหยังเกาะ หัวไชเท้าสีขาวทรงกลมจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เป็นป้อมๆ เป็นตาฮักบ่จ้ะ ในเพิ่นนี่ เป็นจั่งซี้ล่ะ แล้วก็ในที่สุกเพิ่นนี่เนาะ หน่วยสุกเพิ่นจะเป็นแบบนี้จ้ะ นี่ นี่ เปลือกเพิ่นน่ะ เฮาก็บ่ได้ถิ่มดอกจ้ะเพื่อนๆ นี่ ในเพิ่นจะเป็นแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวเด้อ นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่เป็นในสีน้ำตาลนี่จ้ะ นี่ นี่เนาะ เห็นเพื่อนๆ เห็นชัดบ่ นี่จ้ะ ในของเพิ่น นี่เนาะ เอาไว้แถวนี้แหละ นี่จ้ะ และมื้อนี้ก็ <coughs> พามาเบิ่ง อันนี้ต้นถั่วฝักอ้ายนี่ก็คงจะได้เอาออกไปเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่ตรงนี้ จะได้เอาผักอื่นมาปลูกจ้ะ นี่มื้อนั้นสุปลูก อันใบงาสีแดง ตรงนี้ตายแล้ว นี่ ถืกกินนี่ นี่ มี เนี่ย มีรากเพิ่นอยู่ เดี๋ยวสุจะเหลือรากเพิ่นไว้ เอาไว้จั่งซี้แหละ อันนี้ก็จะเอาไว้แบบนี้แหละจ้ะเนาะ จ้ะเพื่อนๆ ก็พามาสวนน้อยมาอัปเดตผักจ้ะ นี่จะเป็นต้นมะระที่เฮาปลูกมื้อนั้นเนาะ ต้นมะระรุ่นก่อนนี่ที่ว่าปลูกแมงกินเหลืออยู่ต้นเดียวพุ้นจ้ะ อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราสิจะพาไปเบิ่ง จ้ะเพื่อนๆ ต้นมะระที่ปลูกก่อนหมู่ เริ่มใหญ่อยู่จ้ะ เริ่มใหญ่อยู่ โอเคอยู่ กำลังจะติดอยู่จ้ะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็พามาเบิ่ง อันนี้จะเป็นต้นบักเขือเทศที่ว่าเฮาเอาจากสวนของเฮาเองที่เพาะเมล็ดเองเอามาปลูกจ้ะ นี่เนาะ สามต้นจ้ะ อันนี้จะเป็นของยายข้างบ้านที่เพิ่นเอาให้มาปลูกจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสุจะหาหลักมาเฮ็ดให้เพิ่นอยู่นี่ นี่เนาะจ้ะเนาะ ต้นมะเขือเทศ เพิ่นเอาให้มา ยังบ่รู้ว่าเป็นหน่วยแบบใดเด้อจ้ะ อันนี้เป็นสวนของเฮาจ้ะ เป็นหน่วยน้อยๆจ้ะเพื่อนๆ ต้นมะเขือเทศจ้า นี่เนาะ นี่เป็นต้นผักชีอีกกลุ่มหนึ่ง อันนี้ต้นนี้จะเกิดจากธรรมชาติเลยจ้ะ บ่ได้ปลูก เพิ่นเกิดขึ้นเอง เบิ่งนะ รากเพิ่นดี ต้นแข็งแรงจ้ะเพื่อนๆ โอ้ ขนาดเลยเนี่ย นี่จ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ